ครับสวัสดีครับผมนพนันท์หนูเจริญนะฮะ หรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดี นะครับ วันนี้นะฮะก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บริเวณ สระน้ำพระรามเก้า นะครับ หลังหมู่บ้านพฤกษาสิบสอง หมู่สองตำบลคลองสามของเรา นะครับ สืบเนื่องนะฮะมีผู้ปกครอง พี่น้องสมาชิกที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสิบสองด้านหลัง นะครับได้ โทรศัพท์แจ้งเข้ามา อยากจะให้ นะฮะ ดูแลในเรื่องของ บ่อสระน้ำพระรามเก้า หลังหมู่บ้านพฤกษาสิบสองในขณะนี้ นะครับ เรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากเด็ก ที่จะมาเล่นน้ำในนี้ ในสระน้ำด้านหลังของผมนะฮะที่เป็นสระขนาดใหญ่ทีเดียว นะครับแล้วก็กลัวว่าจะมีอันตรายก็อยากจะให้มาแจ้งเตือน นะครับผมก็นำเรียนอย่างนี้นะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่าน นะครับที่ได้แจ้งเข้ามานะฮะผมก็ได้นำเรียนกับทางท่านนายกดรวิสขดา ท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมนะครับในเบื้องต้น นะครับก็จะมี ป้าย นะฮะเดี๋ยวทางอบต.ตำบลคลองสามนะฮะจะมีป้ายมาติดประชาสัมพันธ์ห้ามเด็ก นะครับ หรือผู้ใหญ่ ลงเล่นน้ำในบริเวณสระน้ำพระรามเก้า บริเวณตรงนี้ นะฮะเพราะว่าเป็นอันตรายจริงๆนะครับเนื่องจากช่วงนี้ตามที่ท่านเห็นนะครับ น้ำตอนนี้กำลังเกือบถึงถนนแล้วก็น้ำเยอะทีเดียว แล้วก็เป็นเส้นทางลัด นะครับที่ออกจากโรงเรียนสวนกุหลาบหลังหมู่บ้านพฤกษาสิบสอง นะครับแล้วก็จะมีหนูๆน้องๆเด็กๆหรือผู้ใหญ่ เช่นจะมาตกปลา ตามรอบบ่อรอบสระน้ำพระรามเก้าก็ดีนะฮะแล้วก็รวมถึงเด็กๆที่มาเล่นน้ำ บริเวณสระน้ำพระรามเก้าก็ดี นะครับเนื่องจากเคยมีเหตุการณ์ นะครับเคยมีเหตุการณ์เด็กจมน้ำแล้วก็เสียชีวิต นะครับเมื่อ สองสาม ปีก่อน หลายท่านก็คงจะทราบกันดี นะครับแล้วก็ทำความเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก นะครับบริเวณตรงนี้นะฮะเคยมีอันตรายเกิดขึ้นแล้วก็มีเด็กจมน้ำ นะครับเกิดขึ้นนะฮะและผู้ปกครองตอนนี้ก็แจ้งเตือนเข้ามา นะครับผมก็มาลงพื้นที่มาดูพื้นที่ นะครับแล้วก็ได้นำเรียนกับท่านนายกดรวิสาขดา ท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมเบื้องต้นนะฮะว่าจะมีป้ายมาติดประชาสัมพันธ์ห้ามเด็ก เล่นน้ำนะฮะโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เป็นอันตรายได้นะฮะแต่สุดท้ายที่สุดนะครับสุดท้ายที่สุดนะฮะท่านผู้ปกครอง ทุกท่าน ก็ที่ จำเป็นที่จะต้องช่วยกันด้วยนะครับเตือนบุตรหลานนะฮะของท่านด้วยนะฮะเตือนบุตรหลานของท่านว่าอย่ามาเล่นน้ำในบริเวณสระน้ำพระรามเก้านะครับตรงนี้นะฮะเพราะว่าทำให้เกิดอันตรายจริงๆ นะครับเพราะว่าน้ำข้างล่างนั้นลึกแล้วก็เย็นนะฮะไปเล่นแล้วอาจจะเป็นตะคริว ถึงแม้ว่าขอบขอบนี้ จะเป็นตลิ่งที่อาจจะตื้นสักนิดหนึ่งแต่ก็ถ้าเกิดลงไปข้างล่างนั้นจะลึกมาก นะครับหลายท่านที่ที่อยู่บริเวณนี้นะฮะตกปลากันอยู่สัญจรไปมาคงจะทราบกันดีเพราะว่าเป็นบ่อที่ลึกลึกมากจริงๆนะฮะแล้วก็กลัวอันตรายจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับต้องเตือนนะฮะเด็กๆหนูๆน้องๆด้วย นะครับเห็นน้ำเยอะๆในช่วงนี้ นึกสนุกอยากจะมาเล่นน้ำอย่ามาเล่นนะครับเพราะว่าอันตรายเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีเหตุการณ์เด็กจมน้ำเกิดขึ้นไปแล้วนะครับหลายต่อหลายคนที่เสียชีวิต จมน้ำในสระน้ำพระรามเก้าแห่งนี้ นะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวก็คงจะมี ป้ายมาติดนะฮะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ว่าอย่าดงเล่นน้ำนะฮะโดยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นะครับนำโดยท่านนายกดรวิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองด้วยอย่าได้ ให้เด็กมาเล่นที่เล่นน้ำในบริเวณนี้ นะครับถ้าอยากเล่นน้ำก็ไปที่สระน้ำที่เปิดนะครับจะดีกว่าแล้วก็จะไม่เกิดอันตราย นะครับด้วยความห่วงใยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะว่า สระน้ำพระรามเก้านั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับกล้องแล้วให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่คือสระน้ำพระรามเก้า นะครับออกสวนกุหลาบนะฮะเห็นโรงเรียนสวนกุหลาบไหมครับด้านหลังนะฮะ สวนกุหลาบนี่ก็คือบริเวณสระน้ำ นะฮะใหญ่มากนะครับใหญ่มากทีเดียวเลย แล้วก็มีปลาชุกชุมนะฮะมีคนตกปลากันเป็นจำนวนมากรอบสระนี้ นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ทางเส้นทางลัดนะฮะเส้นทางลัดที่จะไป หลังหมู่บ้านพฤกษาสิบสอง นะครับเส้นทางลัดหลังหมู่บ้านพฤกษาสิบสองนะฮะท่านดูน้ำนะฮะน้ำตอนนี้ก็ปิ่มขึ้นมาถึงถนนแล้ว นะฮะก็จะมีเด็กๆนะครับวันหยุดนะฮะ มีเด็กๆวันหยุดก็จะมาเล่นน้ำกัน นะครับก็ ผู้ปกครองก็ห่วง แล้วก็เรื่องของอันตรายจริงๆนะฮะ เพราะว่าในช่วงนี้เห็นน้ำเยอะๆแล้วหนูๆน้องๆอาจจะนึกสนุก อยากจะลงไปเล่นนะครับแล้วก็บอกว่าลึกมาก นะครับถึงแม้ว่าจะเล่นขอบๆก็ตาม นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะ ท่านนายกดรวิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมก็เป็นห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วย นะครับ ท่านก็เป็นห่วงนะฮะแล้วก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น นะครับเดี๋ยวก็คงจะได้ จัดนะฮะป้ายประชาสัมพันธ์เบื้องต้นมาให้กับพี่น้องประชาชน กันเตือนกันไว้ก่อนป้องกันป้อมปาม นะฮะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ต้องช่วยกันด้วยดูแล นะครับเพราะว่าเวลาที่เกิด ความเสียหาย แต่ละครั้งนะครับมันเทียบไม่ได้จริงๆนะครับและยิ่งกลับเป็นเรื่องของเอ่อ ชีวิตคนด้วยนะฮะ ชีวิตบุตรหลานของเราด้วยนะครับอันตรายมากจริงๆนะครับผมก็ได้นำเรียนกับท่านนายกแล้วนะฮะ ท่านนายกก็ได้ สั่งการแล้วก็ดำเนินการจะติดป้ายให้บริเวณรอบรอบสระน้ำพระรามเก้าแห่งนี้ นะครับด้วยความเป็นห่วงของพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยต่อบุตรหลานนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านนายกดำเนินการเพราะว่าผมก็ ปรึกษาแล้วก็นำเรียนกับท่านนายก อยู่ตลอดเวลานะครับหรือท่านใดที่มี เรื่องราวข่าวสารต่างๆอยากให้นำเสนอเป็นกระบอกเสียงก็ยินดีนะฮะโทรมาได้เลยนะครับที่ตัวผมเองนะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็ทุกท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะหรือจะไปที่หน้าเฟซบุ๊กที่หน้าไลน์ก็มีอะไรก็พูดคุยกันนะฮะผมก็จะนำเรียนกับท่านนายกในการพัฒนาในการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องประปาไฟฟ้าต่างๆคุณภาพชีวิต นะฮะเมื่อวานนี้ท่านนายกก็มาดูเรื่องน้ำ ไปแล้ว นะครับที่จะ ระบายน้ำออกให้ได้มากที่สุดแล้วก็รองรับน้ำฝนที่จะที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะฮะจะได้ไม่มีน้ำท่วมต่อไปตอนนี้ก็ตั้งเครื่องสูบในหลายๆที่ นะครับท่านนายกดรวิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมก็เป็นห่วง นะฮะในความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพเรื่องของ เอ่อความเป็นอยู่ความอำนวยความสะดวกต่างๆสาสาธารณูปโภคต่างๆนะของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง นะครับนี่ก็เป็น ข่าวสารข้อมูลที่นำมาบอกกับพี่น้องประชาชนนะฮะ ที่สำคัญที่สุดนะครับสรุปเลย อย่าลืมนะฮะ บริเวณพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสิบสองเนี่ย เด็กๆที่อยู่ในสิบสองเนี่ยจะชวนเพื่อนมาเล่นน้ำที่นี่ซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่าใกล้บ้านนะฮะก็ให้ผู้ปกครองนั้นเตือนด้วยนะครับว่าอย่าได้ลงมาเล่นน้ำบริเวณสระน้ำพระรามเก้าแห่งนี้ นะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายจริงๆนะฮะด้วยความเคารพเลยนะฮะ นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสูญเสียขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเสียหายมากมายนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับผมคงไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นคือเด็กได้จมน้ำเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ในอ่าเป็นเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสิบสองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะเราก็ ไม่อยากไปพูดถึงนะฮะแต่ก็ความเสียใจนะครับแล้วก็เตือนอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นะครับ ก็ท่านมีอะไรก็โทรศัพท์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ยินดี นะฮะ ที่ตัวกับผมเลยนะครับนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอก นะครับเดี๋ยวเรื่องข่าวสารก็เดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะนำข่าวสารข้อมูลมาบอกกับพี่น้องทุกๆท่านนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ไลฟ์สดนะฮะอ่าป้านีนะครับป้านีแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับคุณพี่สุดา อ่าคุณพี่สุรัตนา นะครับนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะฮะที่ติดตาม เอฟ ซี ไลฟ์สดของตี๋เมืองเอกนะฮะก็มีกิจกรรมดีๆต่อเนื่อง ตลอดนะฮะอย่าลืมไปเกณฑ์ทหารกันด้วยนะครับใครที่มีบุตรหลาน นะฮะที่ไปเกณฑ์ทหารเดี๋ยวผมก็จะไป ดูติดตามอีกเหมือนกันนะฮะวันที่ยี่สิบหกนี่มั้งฮะ พรุ่งนี้แล้วนะฮะก็ดูขอละกันของอำเภอคลองหลวงวันที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าลงไปหลายวันแล้วนะฮะในในเรื่องของ Facebook นะครับ นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ของเขื่อนสระน้ำพระรามเก้านะเฝ้าระวังกันนะฮะด้วยความห่วงใยนะฮะจากตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกแล้วก็ท่านนายกดรวิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมท่านนายกชาญพวงเพชรทีมงานคนปทุมไม่ทิ้งกันนะครับดูแลรับใช้พี่น้องทำงานรับใช้พี่น้อง กันโดยตลอดนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่เป็นกำลังใจและก็คอยติดตามนะครับ ไลฟ์สดกันไปเรื่อยๆก็จะมีข่าวสารข้อมูลดีๆมาบอกกับพี่น้องนะฮะแจ้งเตือนกับพี่น้องกันอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้โชคดีมีความสุขนะฮะขอบุญรักษาหล่อสวยรวยดังกันทุกท่าน นะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้ะ